เทียบสัดส่วนทั้งคู่ครับ154 ปอนด์ครับ33นะครับเดชฤทธิ์ยิ่งเปลี่ยนสไตล์การชกครับเริ่มมาหันมาใช้หมัดมากขึ้นครับต่างจากอดีตครับเป็นมวยฝีมือครับ โอ้โหหมัดซ้ายดีครับ
ฮัสซันนี่สูงกว่าลอยกว่าแล้วครับ มีดีอยู่ที่กำปั้นเลยครับ ฮัสซันบาดานิลาส
เดชฤทธิ์ถีบยันเอาไว้ครับ
ฝีมือมวยนี่ก็แน่นอนครับอยู่ที่กางเกงสีแดงเลยครับประสบการณ์สูง การันตีโดยพี่มาศนะครับสามารถพยัคฆ์อรุณ จิ้มลำตัวโอ้โห
ดูครับ ไอคิวมวยกันนี่ดีครับเดชฤทธิ์ครับ ไม่ออกพร่ำเพรื่อครับ
สั่งไปที่พับนอกครับ
โอ้ยจิ้มซ้ายดีครับฮัสซัน เดชฤทธิ์ยังนิ่งๆครับ ได้ใจครับฮัสซันเดินหน้าเข้าสาวหมัดใส่เลยครับ ตัดลำตัวตามด้วยแข้งขวาเดชฤทธิ์ยังยิ้มครับ
อย่านิ่งนานครับต้องออกบ้างนะครับเดชฤทธิ์ครับ มาแล้วครับหมัดขวาครับตามคำขอ แต่ก็ดูไม่ได้ตกใจฮัสซันสักนิดเลยนะครับเดชฤทธิ์ ถีบไปที่หน้าโอ้กระโดดต่อยครับ โอ้ยิ่งต่อยยิ่งคึดครับ ฮัสซันวาดานิลาส
โอ้โดนหมัดของฮัสซันอีกแล้วครับ เดชฤทธิ์อย่านิ่งนะครับฮัสซันได้ใจนะครับ พยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ครับฮัสซัน จิ้มซ้าย
ด้วยช่วงชกที่ยาวกว่าเลยครับฮัสซันพยายามใช้หมัดเยอะ
เดชฤทธิ์
ขยับไปครับมัดในตี
โอ้ดูอย่างนิ่งๆครับเดชฤทธิ์ครับ ใจเย็นไปหรือเปล่าครับ
เข้ามาโอ้โหปั๊มเข่าครับ วงใน
โอ้ชุดนี้ทำได้ดีเลยครับฮัสซัน
นอกได้ในดีจริงๆครับฮัสซัน
โอ้เดชฤทธิ์ดูช้าไปอะครับ คิดอะไรอยู่ครับ
วงในยังตีไม่ได้ครับ ผ่าน
ทันบ้างครับ
ฮัสซันก็สู้จริงๆ
โอ้เตะก็ยังหลุดอยู่ครับเดชฤทธิ์
โอ้ยหุกขวาดีครับ
เอา โดนไม้คู่ครับแข้งขวาตามด้วยหมัดขวาครับฮัสซัน
กรรมการยังไม่ว่าอะไรนะครับตอนนี้น่าจะเห็นช่องแล้วละครับเดชฤทธิ์ครับ
เริ่มมาแล้วครับเดชฤทธิ์ โอ้ได้ทีแล้วครับหมัดขวาฮัสซันยังไงครับ ขวาลำตัว ซ้ายค้ำซ้ายค้ำ
ให้ดูยังต่อยสบายๆนะครับเดชฤทธิ์ครับบางจังหวะนี้มีทิ้งกาดซะด้วย โอ้สวนหมัดขวาดีครับเอ้าได้ซ้าย
โอ้ซ้าย
โอ้ต้องก่อนเลยครับฮัสซัน
แม่ยังยิ้มอยู่ครับเดชฤทธิ์ครับ
โอ้แกต่อยสบายใจจริงๆครับต่อยไปยิ้มไปครับยิ้มให้กับกองเชียร์ครับ
แหมมีคนตะโกนเรียกชื่อก็หันมายิ้มให้ครับ จะประมาทฮัสซันไม่ได้ครับ เริ่มดักแม่นขึ้นแล้วครับเดชฤทธิ์ ฮัสซันก็ยังมีแข้งอยู่ครับอ่ะ จับเททิ้งไปครับ
แต่ขวายังหลุดครับเดชฤทธิ์ ทีมงานก็ตะโกนฝีมือฝีมือครับ ก็อยู่วงนอกอาศัยความแม่นยำจิ้มหมัดขวา โอ้โหฮัสซันนี่แกก็อยากจะบวกกำปั้นด้วยเลยครับ หลุดครับเจอแข้งขวาเดชฤทธิ์
เวลาแกเดินเข้าทำนี่น่ากลัวครับเดชฤทธิ์
หวดซ้าย โอ้โหเข้ามาเจอหมัดขวาเดชฤทธิ์ครับ พยายามจะดักออกหมัดดีๆแต่ว่ายังไม่แม่นครับ
โอ้
โอ้โห
ยโดนขวาเต็มๆครับโอ้ย
อ้าวยังไงครับมีซุดมีเซครับ
โอ้ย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 ไอ้ดูยิ้มครับโอ้โหวิญญาณเพชฌฆาตครับ
โอ้โหไม่ออกหมัดแต่ว่าแจกรอยยิ้มนะครับ
ยิ้มสยองครับ
ฟันศอกไม่ถึงครับฮัสซันเจอแข้งขวาเดชฤทธิ์
โอ้ยังไงครับฮัสซัน
โอ้โหออกอาการเยอะครับยกนี้ เจอศอกขวาเดชฤทธิ์อีก จะปักศอก ซ้ายทีขวาทีเลยครับถีบยันไว้ การแบบสบายๆก็น่าจะบ่งบอกอะไรบางอย่างแล้วนะครับ
โอ้ยโดนอีกแล้วครับ
เข็ดไม่เข็ดครับฮัสซันครับ ไม่เข็ดก็เดินต่อ
นี่จังหวะแบบนี้ครับโอ้โดนไปหลายทีแล้วครับฮัสซันต้องจำหน่อยครับ
รับแข้งซ้ายอีก แห่ลูกนี้โดนถีบเสียจังหวะครับ เข้ามาถีบยันไว้ครับจะถึงตัวไหมเนี่ยวันนี้
โอ้ โดนอีกแล้วครับ
เฉียวกระจับไปนิดเดียวครับพยายามจะถีบไปที่พับใน
โอ้แกกาดสบายมากเลยครับ โอ้ตบขวาทีบ
หลุดครับ
โอ้
เอาบวกกันครับกำปั้น
ถอยผงะเลยครับฮัสซัน โอ้โหจับแล้วก็หวดครับเดชฤทธิ์ โอ้ต่อยแบบ คุมจังหวะเลยครับ
ไม่ทราบว่าอ่อนอกอ่อนใจเลยครับฮัสซันครับดูครับ เข้าใกล้ยังผวา อ้าวมัดในครับมัดในตีได้ไหมโอ้โหตั้งกระแพงกันไว้เลยครับเอียงข้างให้อีกต่างหาก
โอ้ฮัสซันครับยังไงครับจะจ่อเดชฤทธิ์อย่างไรครับ แกไม่มีตกใจเลยครับ
เกี่ยวไว้ครับเกี่ยวไว้โอ้โห โอ้ทีมงานของฮัสซันนี่ก็ตะโกนคอแทบแตกเลยครับ <laughs> ฟาชาร์จโอ้โห
โอ้ ใจยังไงครับเดชฤทธิ์แก ดักดูครับดักต่อย หวดแข้งโอ้ได้หมัดครับอ่ะ ก็คืนแข้งทันทีเหมือนกันครับเดชฤทธิ์ทีมงานก็บอกว่าอย่าประมาทครับ โอ้เตะซ้ายไปครับเอียงเลยครับ โอ้บวกครับเอาโดนครับฮัสซัน โอ้จังหวะบวกนี่เดชฤทธิ์ดูจะแม่นกว่าครับ
โอ้กระโดดเข้าไปครับ
จะเข่าลอยก็โดนเดชฤทธิ์ไกรศิรภพ boxing ครับแม่เอาชนะไปได้ครับเก๋าครับ ดักเน้นๆครับ โอ้วันนี้นี่สุดยอดครับต่อยกันถึงใจจริงๆครับ